ครับ สาวน้อยหน้าสวยนะฮะรวยเสน่ห์นะฮะ แล้วก็มาดโก้น้องแตงโมผิวดำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคนะผิวดำนะฮะแต่ก็ดำขำนะฮะครับอย่างนี้รู้ไหมฝรั่งชอบมากเลยนะฮะ นะเคยได้ฝรั่งหรือยัง นะฮะมันแก้วได้ยัง นะฮะ มะเขือเทศได้ยัง <laughs> เอาไปกินฝรั่งมะเขือเทศให้เรียบร้อยนะฮะผิวจะได้ดีนะครับนะที่พูดคือฝรั่งก็คือฝรั่งที่เขานะฮะนะนะที่มีขายทั่วๆไปนะฮะมันแก้วอะไรพวกนี้นะฮะครับนะวันนี้นะฮะเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากดุสิต
ดุสิตนะฮะนะครับนะฮะแล้วก็ดูคลิปพี่แจ็คมาเยอะแยะเลยทีเดียวใช่ไหมโอเคฮะอ่านะฮะเดี๋ยวเรามาทำนายสะดือกันว่านะฮะน้องแตงโมเจาะสะดือนะฮะวันนี้จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพี่จับพี่ก็รู้แล้วว่าเจาะเจ็บไม่เจ็บนะฮะครับมากับพี่สาวด้วยนะฮะพี่สาวของเธอเนี่ยฮะคนนี้นะครับนะฮะ ปิดตาด้วยชื่อน้องอะไรฮะ ใบเตยนะฮะโอ้นะฮะน้องใบเตยครับนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูสะดือเธอกันนะฮะว่าเธอจะเจ็บไหมนะฮะสะดือของเธอนะฮะครับนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่ทำนายดูนะโอเคนะครับนะฮะ ครั้งแรกใช่ไหมที่เจาะสะดือนะฮะครับนะฮะครับ
ตัวละห้าสิบค่ะ ตัวละห้าสิบ
ครับนะฮะกล้องพร้อมนะฮะ ครับไปพร้อมนะครับนะฮะนี่คือน้องสาวสวยนะฮะคนรวยเสน่ห์นะครับนะฮะน้องแตงโมนะฮะครับ แตงโมจินตลาก็แล้วกันนะฮะครับคนนี้นะฮะครับเป็นคนจังหวัดไหนเรา
เป็น เกิดที่โคราช
อ๋อเด็กโคราชเองนะฮะเนาะนะฮะ บ้านของดารานักร้องเยอะเลยนะนะฮะเกิดที่นั่นเยอะนะฮะหลายคนครับนะฮะเอ้านะครับนะฮะมาดูกันว่าเธอจะเจ็บไหมนะฮะผ่อนคลายนะฮะเอามือลงดีๆนะครับนะฮะครับไม่เจ็บนะฮะสะดือของเธอนะครับนะฮะพี่แจ็คบอกไม่เจ็บก็ไม่เจ็บนะครับนะฮะครับผ่อนคลายเลยครับนะฮะ ครับผ่อนคลายครับโอเคครับแค่นี้เองนะฮะน้องแตงโมจ๋านะฮะเสร็จแล้วครับแตงโมนะครับนะฮะโอเคนะครับนะฮะครับนะฮะ เรียบร้อยครับสวยงามนะฮะ ครับ สวยฮะขอกล้องจับสะดือเธอด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราหมุนหัวนิดนึงก่อนนะครับนะฮะแล้วก็จะมาถามความรู้สึกของเธอนะครับนะฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ครับนะฮะเรียบร้อยนะครับเจาะตรงกลางเป๊ะนะฮะเป๊ะเลยใช้คำว่าเป๊ะได้เลยนะฮะเพราะมันสวยจริงๆนะครับนะฮะ ครับไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับนะฮะข้อห้ามนะฮะเวลาเจาะไปแล้วห้ามอะไรบ้างฮะอย่าชนอย่าเกี่ยวอย่ากระแทกนะนะฮะข้างล่างกระแทกได้ตรงนี้ห้ามกระแทกครับกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบมีเพศสัมพันธ์ได้เหมือนเดิมนะครับนะฮะใส่แกงก่อนนะครับนะครับแตงโมครับนะฮะ บอกกับกล้องเลยเจ็บนักน้อยแค่ไหน นี่นิดหน่อยเนาะนะฮะทนได้นะครับนะฮะโอเคครับนะฮะหนุ่มๆครับนะฮะ นะฮะขอเบอร์มาเนาะนะฮะโสดใช่ไหมเอาบ๊ายบายเอาบ๊ายบายครับนะฮะครับโอเค